สวัสดีครับผมชาวเกมมือทุกคนครับรายการแคสเกมจัง TV โอเคกลับมากับเกม Kamen Rider Super Climax Hero Mod MegaClimax Hero ครับผม โอเคไม่ได้เล่นเกมนี้มานานนะผมก็ไม่มีใครขอเหมือนเดิมแล้วผมก็สุ่มอีกสักครั้งหนึ่งแล้วกันแล้วผม โอเคมา เอาสัก5คู่นะผม โอเคไปสุ่มแรก
バトルファイトは俺が終わらせる。
ซานิสึนะ
好きなキャラクターを選んでね。
อันที่สอง
ショータイム。
บิซาร์ดนะ
ステージを選べ。
ซานิสึนี่น่าจะคาริสหรือเปล่าวะ ไม่ได้เล่นนานน่าจะคาริสอะ
決着をつけよう。
โอ้มา
魔法使いってのは諦めが悪くてな。
ラウンド1
Round one Fight ฮึบฮะ
弱いな。食らえ。
ใช่นะเป็นคาริส
これでどうだ。
ดึงมา ฮะ ฮะฮะ
この程度か。
ฮึบ ฮะ ก่อแตกแล้ว ฮะ
食らえ。
Climax Time
とどめだ。
มา ล่องหนอาวุธล่องหนเหมือนเดิม เดี๋ยวแต่ธนู
これで終わりだ。
เพียง เกิดละไป
この程度か。
KO。
KO
ラウンド2。
Round 2 Fight
食らえ。
ดึงมา ฮะ อ่ะ ฮึบฮะ ฮึ อุ้ยอุ้ย ฮะฮึบฮะฮะฮะ
この程度か。
ฮะ ฮะ
これでどうだ。弱い。
Climax Time
行くぞ。
อีกสู้
これで終わりだ。
คุยเลยนะ
この程度か。
KO。
KO
本能に従い戦う。
เยี่ยม โอเค ตัวสุ่มคู่ที่ 2
私は戦う。
สกุยมินะผม น่าจะเฟรม
好きなキャラクターを選んでね。
ไนนะ
ステージを選んで。
โอเคด่านแรนดอม
あんたもライダーなの？
俺は迷わない。
เราวันไฟ ฮะ ฮึบฮะ เอาไหมวะ ฮะ อือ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  อือฮะ
甘いわ。
決まりだな。甘いな。
เฮ้ย ฮะ อุ้ย
どう？
โอเคแม่งไม่ตายเลย โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวรอบสองก็ได้ไฟ ฮะ ฮะฮะฮะ
甘いわ。
อ่ะไม่วะ ฮะ ฮะฮะ Climax time พัดไป เอ๋
やった。
ยัตตา
あんたたち
โอเค winner ต่อไปคู่ที่สุ่มคู่ที่3นะผม
俺がみんなを守る。
บารอนนะ
キャラクターを選ぶがよい。
บารอนนี่จำไม่ได้ว่าใคร ไรเดอร์แบล็กนะ
ステージを選んでくれ。
เมื่อจำไม่ได้ว่าใครไอ้บารอนนะ
俺は仮面ライダーレンゲルだ。
อ๋อเลนเกล
ゴルコン、違うか。
เราวันไฟ ฮะ ฮะ เอื้อ
まだまだ。
ฮึบ แทงไป
やった。
อืม
どうだ。くらえ。
คือได้ มา แม่งใบไม่มีอีกแล้ว สแลดอะไร
行くぞ。
แทงไป
やったぞ。
เราทู แม่งถืออาวุธแปลกๆว่ะบารอนเนี่ย อาวุธหลักมันเป็นไอเนี่ยของเลนเกลมันเป็นหอกไม่ใช่เหรอ มันถือแปลกๆไอ้ บารอนถือดาบ perfect
光と闇両方抱えて俺は戦い。
โอเค
誰を使用するんですかね。
สุ่มคู่ที่ 4นะผม
シャドウの力見せて。
อ๋อมีเรื่องอย่างก็ชากับโลกว่ะ ไอซาบี เอาอะไรดีวะ เอาโลกแล้วกันไอยากุรุมะ
どのキャラクターにする？
สุ่ม
俺がみんなを守る。
บารอนนะ มาอีกแล้วนะ
どこで戦うんだ。
สิพี่กล้วยมา บารอน ไม่ใช่สิพี่กล้วยดิเป็นก็พี่กล้วยอยู่แล้ว กูพูดอะไรวะเนี่ย หมายถึงเกสอะสิพี่กล้วย
この俺を忘れてもらっては困る。
โอเคแม่ง
俺はもうカテゴリーエースには操られない。
ไฟ ไรเดอร์สี่ ฮึบ ฮะ ฮะฮึบ ฮึบฮะ Climax time
消えろ。
ไม่รู้
各小隊、敵を寄せつけるな。
คนจัดการมัน Rider Sting Rider Sting ฮะ สวมเข้าไป ฮะ
戦闘において最も重要なこと、それはパーフェクトハーモニー。
Perfect Harmony
完全調和。
KO。ラウンド2。
เราชื่อ ไฟ ฮะ
まだまだ。
ฮะ เออ
まだまだ。
ฮะ Climax Time
消えろ。
เคโร
各小隊、敵を寄せ付けるな。
มาพวกเราจัดการมัน ลุมยิงมัน ฮึบ เสนอหน้า
ライダースティン
Rider Sting Rider Sting ฮึบฮะ หมัดตรง
戦闘において最も重要なこと、それはパーフェクトハーモニー。
Perfect Harmony KO.
完全調和。ライダーは一人でいい。
โอเค สุ่มคู่สุดท้ายนะสำหรับวันนี้ครับผม ฮิบิกิเนี่ย เอาร่างอะไรดี คุเรไนหรือว่าอาร์มโดฮิบิกิ เอาอาร์มโดดีกว่า
誰で戦うんだ。よろしくお願いします。
เอาไหมละ
どこで戦うんだ。
โตปีกู ลืมอีกแล้วชื่ออะไร เอ้ยของฮิบิกิอีกแล้ว อิบุกิเหรอวะ
響さん、よろしくお願いします。
น่าจะอิบุกิ เออ ใช่ละอิบุกิ แม่ง ฮับ ฮะฮะ ฮึบฮะฮะ ตัวใด ฮะฮะฮะ ฮึบ ฮับ ฮ่า โทษเด มา ฮึบ ฮ่า พาไป กันละไป ดีนะกะ Round two fight ฮะ ฮึบฮะ ฮับ อุ้ย อุ้ยอุ้ย เกาะแตกแล้ว ฮะ โอเคลืมเปลี่ยนร่าง มา อีคือคาเฟ่ ฮ่า โอเคครับผม ก็เดี๋ยวขอลาไปก่อนดีกว่าพบกันใหม่ในคลิปหน้าผมสวัสดีผมโอเคไปละบ๊ายบายนะฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งครับผม โอเค
キャラクターを選んでくれ。
ไป ละ